สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกๆท่านคุณลูกค้าขาวันนี้ค่ะ เสื้อผ้าไทยผ้าทอนะคะ ผ้าฝ้ายหมักโคลนค่ะ ผ้าฝ้ายหมักโคลนนะคะ ผ้าทอมือสี่ตะกอคุณลูกค้าคะเนื้อผ้านุ่มผิวระมุนมากๆนะคะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่ชื่นชอบสนใจนะคะ สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะ ตอนนี้นะคะนุ่มใส่นะคะ รอบอก สามสิบหก ค่ะคุณลูกค้าค่ะเพราะว่าอกจริงนุ่มมา สามสิบสี่ เนาะเวลาใส่เสื้อตัดแบบนี้ค่ะนุ่มจะใส่เสื้อนะคะวัดจากใต้รักแร้นะคะ จากซ้ายมาขวาถ้าคุณลูกค้านะคะ ไม่ทราบว่าตอนนี้ใส่เสื้อไซส์อะไรอยู่นะคะ คุณลูกค้าขาวัดจากเสื้อตัวปัจจุบันนะคะ ที่คุณลูกค้าใส่ได้ใส่สวยใส่สบายนะ คุณลูกค้าขาไม่ต้องคับแล้วก็ไม่ต้องหลวมคุณลูกค้าขาเรียกว่าใส่สบายนั่นเองค่ะ คุณลูกค้านะคะสามารถนะคะวัดจากใต้รักแร้จากด้านซ้ายมาด้านขวาค่ะ วัดนะคะเป็นเส้นตรงมาก่อนอันดับแรกนะคะ จากนั้นนะคะ คุณลูกค้าได้อ่าอย่างเช่นของนุ่มเนาะวัดได้ สิบแปด ใช่ไหมสิบแปด นะคะ แล้วคูณสองนะคะก็เท่ากับ สามสิบหก ค่ะ คุณลูกค้าคะรอบอกนะคะ ตรงนี้นะคะ รอบอก สามสิบหก นิ้วค่ะ ความยาวเสื้อ ยี่สิบเอ็ด นิ้ว ความยาวมาตรฐานผ้าไทยคุณลูกค้าขารวมไปถึงความยาวแขนค่ะ ความยาวแขน สิบเจ็ด นิ้วนะคะ แล้วรอบแขนตรงนี้อยู่ที่ สิบ นิ้วค่ะ ใส่พอดีสวยนะ อันนี้ก็สวยค่ะ คุณลูกค้าแต่แต่นุ่มอ่ะเป็นคนแขนใหญ่นิดนึงนะคะ ก็ค่อนข้างจะดูแบบเหมือนเหมือนมันจะรัดนิดนึงใช่ไหมเหมือนแบบมันจะเข้ารูปเลยใช่ไหมคะ มันจะไม่เหลือนะคุณลูกค้าขาแต่ถ้าคุณลูกค้านะคะ เป็นคนแขนเล็กเนาะ ก็จะใส่พอดีสวยเลยค่ะ คุณลูกค้าขาสำหรับเสื้อรุ่นนี้นะ งานผ้าไทยผ้าทอผ้าฝ้ายนะคะ ทอมือสี่ตะกอนะคะ ที่นุ่มใส่อยู่ตอนนี้จะเป็นนะคะ รอบอก สามสิบหก นิ้วค่ะ นุ่มมี สามสิบหก สามสิบแปด แล้วก็ สี่สิบ ค่ะ คุณลูกค้านะคะ ชอบใส่รูปแบบไหนบอกได้เลย แต่ถ้าคุณลูกค้านะคะ รอบอก สามสิบหก เหมือนนุ่ม แต่ชอบใส่หลวมนิดนึงนะคะ ไม่ชอบใส่เข้ารูปจนเกินไปนะคะ เพราะว่าคุณลูกค้าบางท่านเนาะก็สวมใส่นะคะ เข้าวัดทำบุญใช่ไหมคุณลูกค้าก็สามารถบวกเพิ่มอีก สอง นิ้ว เป็นใส่เบอร์ สามสิบแปด ก็ได้คุณลูกค้าขาแต่เบื้องต้นทำตามที่นุ่มบอกก่อนคุณลูกค้าขาคุณลูกค้านะคะ จะได้แบบว่าไซส์แบบว่าไม่เหลื่อมกันเยอะนะคะ คุณลูกค้านะ เพราะว่าถ้าเป็นเสื้อผ้าไทยแบบนี้ถ้าเราแบบใส่เข้ารูปนิดนึงใส่พอดีตัวนะไม่ได้ใส่เข้ารูปใส่พอดีตัวนิดนึงค่ะ คุณลูกค้าขามันเป็นมันจะเป็นอะไรที่สวยแล้วก็หรูมากๆด้วยสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจวันนี้นุ่มจัดโปรโมชั่นสุดพิเศษด้วยคุณลูกค้าขาราคา หนึ่งพันเก้าร้อย บาท ราคา หนึ่งพันเก้าร้อย บาท คุณลูกค้าขาจากปกติ สองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคุณลูกค้าขาวันนี้ลดพิเศษสุดๆนะคะ เพราะว่าผ้ารุ่นนี้รูปแบบงานตัดเย็บคุณลูกค้าขาเป็นอะไรที่นะคะแบบว่าประณีตมากๆคุณลูกค้าขาสวยแล้วก็พรีเมียมมากๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าขาผ้าเหรอเดี๋ยวให้ดูผ้าก่อนผ้าสวยมากเนี่ยค่ะผ้าเนื้อเนียนผ้าระมุนมากๆคุณลูกค้าขาผ้าฝ้ายทอมือสี่ตะกอลายดอกแก้วนะผ้าฝ้ายทอมือสี่ตะกอลายดอกแก้วคุณลูกค้าขาใช้สองเส้นทอค่ะใช้สองเส้นทอผ้ามีความละเอียดมากๆผ้านะคะจะเป็นผ้าที่มีความละเอียดนุ่มผิวแล้วก็ทิ้งตัวมากๆค่ะคุณลูกค้าขาสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าขา ศูนย์ แปด เเก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด โทรเข้ามาได้เลยนะคะ หรือว่าคุณลูกค้านะคะจะให้อ่ามีโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งใช่ไหมถืออยู่ใช่ไหมมีแอปพลิเคชัน ไลน์ นะคะกดหน้าหลักก่อนเลยโอเคจากนั้นกดเพิ่มเพื่อนค่ะจากนั้นกดตรงคำว่า Q เพิ่มเพื่อนด้วย คิว อาร์ Code ค่ะโอเคนะอ่ะนำนะคะนำมาสแกนตรงนี้เลยนะคะคุณลูกค้าค่ะแอปพลิเคชัน ไลน์ สแกนที่ คิว อาร์ Code ทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลยแจ้งกับแอดมินได้เลยคุณลูกค้าจ๋าคุณลูกค้านะคะชอบใส่พอดีตัวนะพี่วัดรอบอกมาแล้วพี่ใส่อกสามสิบหกโอเคก็ซื้อนะคะเบอร์สามสิบหกไปเลยแต่ถ้าบอกว่าวัดรอบอกมาได้สามสิบหกพี่ชอบใส่แบบว่าหลวมนิดนึงขอซื้อสามสิบแปดได้เลยค่ะคุณลูกค้าค่ะยินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆนะคะตอนนี้นะคะนุ่มทำรอบอกสามสิบหก สามสิบแปดแล้วก็สี่สิบค่ะคุณลูกค้าค่ะจัดทำอยู่สามไซส์ถ้าคุณลูกค้านะคะไซส์ตามนี้คุณลูกค้าก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าคะแต่ถ้านะคะคุณลูกค้าบอกว่าใส่รอบอกสามสิบสี่รอบอกสี่สิบสอง สี่สิบสี่ สี่สิบหก สี่สิบแปดคุณลูกค้าก็สามารถแจ้งเข้ามาได้เลยเดี๋ยวทางร้านของเราตัดให้นะคะงานสั่งตัดใหม่มีโอนมาจำ หนึ่งพัน บาทค่ะคุณลูกค้าขารองานประมาณ เจ็ดถึงสิบ วันนะคุณลูกค้าขาหรือว่าคุณลูกค้าบอกว่าอยากได้สีอื่นนะไม่อยากได้สีขาวได้ไหมได้เลยค่ะคุณลูกค้าขานุ่มมีผ้าให้เลือกนุ่มมีผ้าให้เลือกเยอะเลยมีสีชมพูสีเหลืองสีม่วงสีน้ำเงินแล้วก็สีฟ้าด้วยมีสีดำด้วยคุณลูกค้าคะคุณลูกค้าอยากได้เฉดสีไหนคุณลูกค้าบอกได้เลยนะคะยินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆนะคะคุณลูกค้านะรายละเอียดของไซส์อะไรต่างๆก็สามารถพูดคุยสอบถามได้คุณลูกค้าค่ะยินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะทรงสวยเนาะ ทรงสวยใส่สบายด้วยนะคะทรงสวยใส่สบายด้วยนะคะเพราะว่าคุณลูกค้าบอกว่าอยากใส่นะคะเสื้อนะคะที่เป็นผ้าฝ้ายทอมือบ้างอยากใส่เสื้อนะคะที่เป็นผ้าฝ้ายทอมือนะคุณลูกค้าขานะคะเพราะว่าปกติถ้านุ่มใส่นุ่มจะใส่เป็นผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่องสามตะกอที่เป็นทรงสั้นนะเนาะทรงครอปนะคะคุณลูกค้านะแต่ถ้าเป็นแบบว่าทรงเสื้อที่แบบเนี่ยมันจะมีความผิวมีความสวยแบบเนี้ยต้องเป็นผ้าฝ้ายทอมือนะถ้าเป็นแบบผ้าแบบเนี้ยถ้าเป็นถ้าเป็นรูปแบบของเสื้อแบบเนี้ยต้องเป็นผ้าฝ้ายทอมือเท่านั้นค่ะต้องเป็นผ้าฝ้ายทอมือเท่านั้นค่ะคุณลูกค้าค่ะแล้วเป็นผ้าฝ้ายทอมือสี่ตะกอยิ่งทำให้แบบว่าสวยแล้วก็หรูหรามากๆสวมใส่ออกงานได้เลยคุณลูกค้าค่ะไม่ว่าจะเป็นงานแต่งงานบวชงานบุญงานขึ้นบ้านใหม่ใส่ได้เลยคุณลูกค้าค่ะรวมไปถึงเทศกาลสงกรานต์นี้นะคะสวมใส่ชุดไทยสวยๆนะคะเข้าวัดทำบุญกันค่ะคุณลูกค้าค่ะสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟคุณลูกค้าค่ะราคา หนึ่งพันเก้าร้อย บาทหรือว่าคุณลูกค้านะคะสะดวกซื้อผ้าไปตัดเองยินดีค่ะคุณพี่นะคะอาจจะแบบว่านำไปออกแบบดีไซน์เพิ่มเติมเนาะได้สวยมากกว่านี้อีกใช่ไหมคะคุณลูกค้าค่ะได้เลยคุณลูกค้าค่ะขนาดหน้าผ้าหนึ่งร้อยเซนติเมตรค่ะความยาวสองร้อยเซนติเมตรคุณลูกค้าจ๋านำไปสวมไปใส่ได้เลยคุณลูกค้าค่ะนำไปตัดได้เลยนะคะราคาค่าผ้าราคาชิ้นละเก้าร้อยเก้าสิบบาทนะคะและที่สำคัญมากไปกว่านั้นเหมือนที่นุ่มบอกไม่ได้มีแค่สีขาวเดี๋ยวนุ่มนะคะมีอีกหลากหลายเฉดสีนะคะชมพูตอนนี้นี่เลยค่ะคุณลูกค้าค่ะดูสีชมพูก่อนสีชมพูสวยมากเลยค่ะ ถ้าได้ตัดเป็นเสื้อนะแล้วมันจะแบบผิวสวยแล้วก็เป็นเฉดชมพูด้วยเนาะถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจก็สามารถนะคะเลือกได้เลยเลือกสีแล้วสั่งตัดได้เลยชอบเสื้อรูปแบบนี้แหละค่ะชอบเสื้อรูปแบบนี้นะคะอันนี้จะเป็นคอคอวีอันนี้นะคะตีเป็นคอวีใช่ไหมด้านหลังนะคะก็จะเป็นตีปกสูงขึ้นมานิดนึงนะคุณลูกค้าค่ะแต่ถ้าคุณลูกค้าบอกว่าอยากได้เป็นคอสี่เหลี่ยมได้ไหมได้ค่ะอยากได้เป็นคอปาดแบบนี้ได้ค่ะคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าสามารถบอกได้เลยคุณลูกค้าสามารถบอกได้เลยนะคะคุณลูกค้านะไม่อยากได้เป็นคอวีอยากได้เป็นคอปาดคอกลมคอจีนบอกได้เลยคุณลูกค้าขายินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆนะคะทางร้านของเราตัดได้ค่ะสบายเลยหรือว่าจะเป็นคอจีนวีก็ได้นะบอกได้ค่ะคุณลูกค้าขาแต่ชอบรูปแบบนะคะโครงสร้างของเสื้อนะคะชอบแบบนี้แหละเนาะมันจะแบบมันจะได้แบบว่าเป็นแบบปิดสะโพกนิดนึงด้วยนะคะถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจก็สามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลยเดี๋ยวทางร้านตัดให้นะคะขอบพระคุณมากๆไม่ชอบแขนสามส่วนเหรอชอบแขนยาวก็ได้ชอบแขนยาวยี่สิบเอ็ดนิ้วก็ได้หรือว่าจะชอบเป็นแขนสั้นก็ได้นะคะความยาว แปดจุดห้า หรือจะชอบเป็นแบบแขนกลีบบัวก็ได้นะเดี๋ยวตัดให้ สั่งได้เลยค่ะยินดีมากๆคุณลูกค้าค่ะเพราะว่าที่ร้านนะคะรับตัดชุดไทยรับตัดชุดเดรสรับตัดเสื้อรับตัดผ้าถุงรับตัดกระโปรงค่ะคุณลูกค้าค่ะยินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านสนใจนะคะเลือกผ้าแล้วสั่งตัดที่ร้านของเราได้เลยหรือว่าคุณลูกค้ามีผ้าเยอะแยะมากมายสามารถส่งมาให้ที่ร้านของเราตัดได้นะคะคุณลูกค้าค่ะยินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆนะคะค่าตัดเริ่มต้นอยู่ที่นะคะแปดร้อยบาทคุณลูกค้าค่ะราคาตัดเริ่มต้นนะตัดเสื้อเริ่มต้นอยู่ที่แปดร้อยบาทค่าตัดผ้าถุงเริ่มต้นอยู่ที่แปดร้อยบาทคุณลูกค้าค่ะแล้วแต่รูปแบบแล้วแต่ผ้านะคุณลูกค้าค่ะราคาก็แตกต่างกันสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก่อนได้เลยนะคะโทรเข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะหรือว่านำโทรศัพท์ที่มีแอปพลิเคชัน ไลน์ นะคะสแกนที่ คิว อาร์ Code ค่ะทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลยเดี๋ยวนุ่มดูให้นะคะคุณลูกค้าคะแล้วก็สำหรับสีเหลืองวันนี้นะคะก็จะเป็นแบบเฉดสีครีมนะสีเหลืองนะคะอันนี้ก็จะเป็นสีครีมค่ะ สีครีมค่ะแล้วก็มีสีเหลืองด้วยเดี๋ยวนุ่มดูก่อน มีสีเหลืองด้วยนะสีเหลืองก็สวยสีเหลืองก็สวยแล้วก็สดใสปะค่ะ สีเหลืองก็สวยแล้วก็สดใสด้วยนะคะคุณลูกค้านะเป็นสีที่สวยนะคะใส่ได้กับทุกเฉดสีผิวเลยคุณลูกค้าคะผ้านะคะที่ร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราคัดเลือกคัดสรรมาให้นะคะเป็นผ้าที่สามารถสวมใส่ได้กับทุกเฉดสีผิวคุณลูกค้าไม่ต้องกลัวเลยนะอันนี้จะเป็นสีม่วงเข้มค่ะแล้วก็อีกผืนหนึ่งก็จะเป็นสีม่วงที่อ่อนกว่านิดนึงแล้วแต่เราชอบบางคนก็ชอบม่วงเข้มๆบางคนก็ชอบแบบม่วงอ่อนๆโอเคนะคะเลือกได้ค่ะอยากดูรูปเพิ่มเติมนะคะทักเข้ามาได้เลยนะคะนำโทรศัพท์ที่มีแอปพลิเคชัน ไลน์ นะทางร้านขออนุญาตนะคะส่งรูปเพิ่มเติมนะคะคุณลูกค้าคะผ่านทางแอปพลิเคชัน ไลน์ เท่านั้นนะคุณลูกค้าขาขออนุญาตนะคะคุณลูกค้าขายินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะเบอร์โทรเบอร์นี้สามารถนำไปเพิ่มเพิ่มด้วยหมายเลขโทรศัพท์ได้เลยอันนี้สีน้ำเงินจ้ะ อันนี้เป็นสีน้ำเงินเข้มก็จะเป็นสีกรม นี่ค่ะก็จะเป็นสีเห็นไหมอันนี้น้ำเงินอันนี้สีกรมค่ะ ชอบผืนไหนบอกได้เลยนะคะ ชอบผืนไหนบอกได้เลยนะคะ คุณลูกค้านะ ใส่ดีค่ะ ใส่ดีใส่สบายแล้วก็ไม่ร้อนค่ะ ใส่ดีใส่สบายแล้วก็ไม่ร้อนค่ะ สีฟ้าค่ะ สวยค่ะ คุณลูกค้าค่ะ คุณลูกค้าชอบเฉดสีไหนบอกได้นะ มีสีดำด้วยนะ แต่ตอนนี้สีดำที่หน้าร้านหมดเนาะ เพราะว่าคุณลูกค้าซื้อไปเมื่อวันก่อนนะคะ มีสีขาวสีดำก็มีคุณลูกค้าขายินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆสำหรับคุณลูกค้านะคะ ที่ชื่นชอบสนใจนะคะ เสื้อผ้าไทยสวยๆวันนี้จากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราคุณลูกค้าขามีผ้าถุงมีกระโปรงเยอะแยะมากมายวันนี้นะ ชอบเสื้อตัวนี้แหละที่นุ่มใส่อยู่คุณลูกค้าขาเป็นแขนกระบอกตรงนะ คุณลูกค้าขาใส่ดีใส่ง่ายใส่สบาย คุณลูกค้าก็สามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าขา หนึ่งพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ งานสั่งตัดมีโอนมัดจำ หนึ่งพัน บาทค่ะ แล้วอีก เก้าร้อย บาทเก็บเงินปลายทางหน้าบ้านได้เลยยินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆ เดี๋ยวพบเจอกันใหม่นะคะ ในรีวิวสินค้าช่วงต่อไปจะมีผลิตภัณฑ์สินค้ารุ่นไหนแบบไหน มาให้ดูให้ช็อปกันอีกบ้าง รอดูรอชมได้เลยขอบพระคุณค่ะ